สบายดี ฮัลโหล ท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ ตอนนี้น้องนาอยู่ลาวใต้เมืองโขงเด้อ จะมาเที่ยวยามบ้านหมู่เนาะ เพิ่นจะเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดสู่กินทุกคน อ่า ตอนนี้น้องนาจะมาเก็บหมักนาวหมักนาวกับต้นเลยเนาะ มามาเก็บหมักนาวอยู่ต้นเลือดแป้งนี่ขาดบักนาวบ่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ บักนาวจะตัดขาวเนาะ นี่ จะเบิ่งตัวใดสุกๆเปลือกบางๆนี่ มันจะหนามหลายๆนี่นี่น้อยๆยังดิบ นี่เหลืองๆเปลือกบางๆแบบนี้ อืมอ่ามื้อนี้น้องนาเช่ารถตู้มาเที่ยวกับหมู่สองคนเด้อ นี่เช่ารถตู้แบบนี้มาแต่ปากเซพู้นเนาะ นี่ มาเบิ่งเพิ่นทำการลกเป็ดตัวเป็นๆเลย <laughs> เลือดแป้งตรงเป็ดตัวเป็นๆเลยทุกคนเด้อเลือดแป้งเนาะ จักโตสองโตนี่ อืมลูกคนน้ำร้อนๆจั่งซี้เนาะ เออ ฮัลโหล <laughs> ทางพี่เด้อเพิ่นว่านี่ โอ้เฮ็ดเรือนใหม่เลยเรือนงามขนาดท่านผู้ชมนี่น้องนามากับหมู่สุกเนาะผู้ที่น้องนาเอา อ่า เพลงเพิ่นลงแหละทุกคน ได้ฟังแล้วบ่เพลงอ่าน้ำตาคลอที่หมอชิตเด้ท่านผู้ชม
อ่าเพลงต่อไปอ่ะทีมไอไปครึ่งทาง
อืมเพลงต่อไปถิ่มอ้ายไว้ครึ่งทางเด้อเดี๋ยวน้องนาจะลงสู่ฟังเนาะ อ่าเพิ่นมาเรือนผู้สาวเพิ่นมื้อนี้ <laughs> บ่แม่นเนาะกำลังสิเป็นบ่ตอนนี้เป็นน้องก่อนเพิ่นว่าหยอกกันเด้อทุกคนเด้อ เออเพื่อนหมู่เนาะซื้อจังได๋แหละบอกท่านผู้ชมเด้ฮะเพิ่นอยากอายกล้องแน่เด้อทุกคนเด้อ
นี่มันมีหัวคอด้วย
ซื้อจังได๋ล่ะ
มั้งหัวคอ
หนูแรง
ลูกเขาวันนี้บอลลูกเขา
หนูแรงบะเคาะโอ้เพิ่นเตรียมบะเคาะสู่กินเพิ่นว่าน้องนาเมารถเนาะเอาบักนาวไว้ใช้ล่ะเมารถขี่รถมาไกลท่านผู้ชม มีแต่อาหารน่ะบักไหม้ปลาเด้ออ่ะบักนาว
บักขออยู่ได้ผมไปทายเข้าเมืองเนี่ย นี่บักขอใช่พม่าคือเห็นบักขอ
เอ้ยบักม่วงข่อยเอามาแต่ต้น
เจ้าสิตำเจียวกินเจียวปลาแดก
อืมบ่เบิ่งนะบักขอเบิ่งเจ้านี่นะเนาะ
บ่เบิ่งหน้าคนบ่งาม
<laughs> ฮะแหละสาวลาวใต้เอาห้องเพลงนะแม่ เพลงเจ้าน่ะสาวลาวใต้น่ะเอา
โอ้บ่จือเนี่ยเตา
เปิดเพลงเปิดเพลงว่าเหมือน
<laughs> เอออ่าช่วงนี้ฤดูบักไหม้ป่าเด้อบ้านเฮามีบักข้อแล่นหมากเคาะ
เอาเพลงเจ้านะ
อ่าหมากเงาะทุกคนอืมน้ำตาข้อที่หมอชิดเอาจัดไปอู้ลำโพงจะอลังการขนาดเนาะลำโพงจะเนาะ
พอละซื้อ
เออ
ไปลำตา
เออน้ำตาข้อที่หมอชิดเอาส่องน้องหน้าพระถั่วแล้วอะลงเบิ้งจักวิวแหละจักแสนล่ะ
เขาเห็ดกันไดบ่ถูเลย
เสื่อมบลูทูธ
เล่บักขอแหละ
ใช้บักเคาะเอาเพิ่นเตรียมมาเคาะไว้ก่อนเพิ่นนะ โอ้นี่บ่ใช้ละแจวจะพ่วมตำบ่
ตำให้
เออเอา
บ่เลยอยู่ไหนทำอยู่ดอกเพิ่นเอานี่กินเป็ด
นั่งอยู่นอกก็ได้ อืมอ่าอยู่นี่เพิ่นก็จะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาท่านผู้ชมนี่เฮ็ดนาอ่าอยู่เส้นทางข้างอยู่หน้าทางเลยเนาะเฮือนเพิ่นอากาศดีท่านผู้ชมนี่หมากไหม้บ่อืดหมากเคาะหมากม่วงหมากลำไยช่วงนี้หมากไหม้ตามฤดูทุกคนหมากขามเนาะอ่า <laughs> โอ้ได้บักม่วงเฮิมบ่นี่ขี่รถอ้ายเพิ่นนี่แหละมาทุกคน
มาเลยมาเลยมาเที่ยวลาวเด้อ
นี่มาเที่ยวดาวเด้อครับอยู่หน้าด่านสองเมกก็ได้เนาะ
แมน
นี่ มีอ้ายมีเบอร์ติดต่อบ่
มีมี
มาฝากเพิ่นแหน่
อ่าศูนย์สองศูนย์ห้าห้าเก้าสี่หนึ่งหนึ่งหกสี่เด้อเบอร์ติดต่อเที่ยวลาวใต้เฮา
ทักหาเพิ่นได้ครับอยู่หน้าด่านได้เนาะ
ร้านต่อเขตช่องไหนเฮา
โดยหรือว่าอยากข้ามอ่าไปส่งอยู่ทางฝั่งไทยเลยได้บ่ได้คือกันเนาะอ่าติดต่อหาอ้ายเพิ่นได้ทุกคนอืม
ไม่ได้หน่วย
เพราะว่าบักเพชรบ้านเจ้าบ่เพชรว่าซั่น
เพชร
เบิดไปเลยหน่วยล่ะ <laughs> ก็ฮักเจ้าเอาบักเพชรให้มาดิ
กินเดี๋ยวอย่าหายเนาะ
นี่ ม่วงแผ่นแล้วดูบักม่วงแผ่นนะเนาะ อืม
ถ้าแม่เอามาให้เหรอ
แม่
ไม่เท่า
แม่เพิ่นก็ใจดีดีแม่เฒ่าซื้อหยังแม่เฒ่า
บ่ ไม่เท่าให้
ฮะ
ว่าแม่แม่เถาแล้ว
เด้แม่เฒ่าผู้นี้เด้ซื้อหยังแหละ
แม่เป่า
แม่เฒ่าเป่าเด้อจะต้องจื้อไว้ใช่แต่เพิ่นคือบ่มากินน้ำ
ได้แล้วเป็นหลังหมดเลยแล้ว
<laughs> ใช่แต่แม่เฒ่าคือบ่มากินน้ำ
กินบ่หลายกินบ่หลาย
บ่
โอ้กิน
กินหลายจะป่า
เดี๋ยวเด้อ
กินแต่ปลาได้ อ่า
น้องนวลที่สี่เนี่ย
อืมเบิดหลายหน่วยล่ะ นี่แหละวิธีกินเดือดแป้งให้ตัดข้าวเนาะ แม่นมีบักนาวมีบักพริกกะปิจังซี่
เอาจอบไปเย็นเบียร์ไหม
อืม
บ่อยาก
เอาบ่าบ่
เอาจะทินเมืองโค้งแนะนำแหล่งท่องเที่ยวแน่ เที่ยวไส
บ่เคย
น้ำตกตาดคอนพะเพ็ง
บ่เคยไปครับ
เจ้าก็ไส
บ่เคยไปจ้ะ
เจ้ายังบ่เคยไปซ้ำอ่ามาลาวใต้ใต้สุดของประเทศลาวนี่แม่นน้ำตกตาดคอนพะเพ็งศรีพันดอนเนาะ
เคยไปแต่ยังหน่อยเลย
ความประเภทดีพี
อ่าดีพี อ่าใช้อีก
นี่ความประเภทดีพีน้ำผักไก่
อืม
แล้วก็มี โฮสดิ้ง
โหนสลิงเนาะโหนสลิงดีพี
ดีพี
อันนี้เพลง
อืม อ่า หลายหน่วยไปแล้ว อืม กินอ่ะข้าวไปน้ำเปิดฟังเพลงไปน้ำเปิดในรถได้ดิทุกคนติดจากรถไปเลยเนาะ อ่า มีบริการสองโต เฝ้าทางเขา <laughs> ซื้อหยังแน่ล่ะ
มาอันนั้นถามกันมาปะ
โอ้หมาป่าจะบ่ หิวข้าวบ่จัก
เอากินเลย
อืม อะ อืม คือฝาแฝดนี่แหละสีขาวคือกันเลย
ไปนั่ง
บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ย สิได้ของกล่าวลำเขตถิ่นแดนไกล จากเมืองโขงไปไกลสู่เมืองไทยแดนผล มื้อนี้เพิ่นว่า ลำในเพิ่นบานยุคปัจจุบัน ที่เป็นคนไกลบ้านฝากให้ไม่ใช่เจ้าผู้นั่งฟัง
บด
อ๋อ อ๋ออ๋อ น้อ น้อ โอ เอ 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 โอ โอ ย ละฟ้าเอ้ย เพิ่นว่าเบากา จากคำภาษามันอายุได้ละคำ มาวัดนี้สิละขอกาวันนกาวันเขตทิน กำภาษาคนแล้ว จากทินฐานภูมิลำเนา ก้าวสู่ มังหลวงพี่ จากบ้านไกล โอ้ยหนทอง เมืองผลท่องวันอายอยู่จนได้มาพบพอ ผู้สาวเจ้าผู้นั่งฟัง
เออผู้สาวนั่งฟังฟังอ้ายนี่สิ
อันบอกคนบอกโกและบอกโกต้นโตบอก นอมาสมนี่แล้ว
อ้ายมันจะพ้นท้อง
แต่ข้าลมดอกคนขาย ให้ขอแสงปั่นไฟ ป่า ปากกับใจ โอ้ยหันหาเอา พายันตนให้พ้นพา อันเอ เข้าบ้านปานลำเถิง สิบเดือนหากะบ่ผ่าน เข้าและออกจากบ้านออกจากบ้านความทุกข์คนห่วย
ผู้สาวนั่งฟังลำ
ละแสน สมใจหมดเดิน ท้องพุทโธ นะโม ไว้ มาใส่สมทานฝนตก หลังคาหัวได้มาขอโด คนทางได้นอนเฝ้าอยู่วัดนาวา และขอเป็นลานแม่ป้าน้อแม่ป้าสัทธาทาน ผู้ฟังลำนี้แล้ว อย่าได้มี น้อเวียนข้ามสีจอมหนึ่งไว้คือ ปี สิบสี่ดีเศร้าสี่ดีขอจำไว้ ในหัวใจ สันติเท้าบ่ลืม ลา นางเอ้ยนางคำ เอ้ยคำขอให้จำนอเจือ โอ้ โอ้ ย เอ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  เฮาสิได้เอ่ย แม่นห่างกัน เฮาสิได้เอ่ย แม่นห่างกัน นาคนฟังโอ้ย โอ้ยน้อโอ้ยนาโอ้ยน้อย โอ้ย ลานา บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ย สิได้ขอกะวัน แต่ตามจะมาสักทีแล้ว พันบสุขีมันพันตีคอยเฮียงน้องไม่น้อง พันบสุราบเดินนะประกาศทุกสถานทุกช่องร่ม ให้เสียงส่งข่าวเพื่อกี่ปีดวานมาพอ พบกันในความไม่น้องไอน้อง วันบดีขอแก้ไขที่ตามแฟนๆทุกท่านจะลงเลสข่าวเด้อ